ที่ตำบลวังน้ำลัดอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะหนึ่งในชุมชนเกษตรกรรมที่ยังคงดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนให้ก้าวหน้ากลุ่มปตท.เข้ามาร่วมเสริมพลังสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบค่ะจนวันนี้ชุมชนวังน้ำลัดกำลังก้าวสู่ต้นแบบของชุมชนเข้มแข็งที่พร้อมเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
บ้านเขาดิน ตำบลวังน้ำลัด อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่คนในชุมชนส่วนใหญ่ยังคงยึดอาชีพทำนาเป็นหลัก จากเดิมต่างคนต่างทำมาสู่การรวมกลุ่มเป็นนาแปลงใหญ่ที่มีสมาชิก ห้าสิบเจ็ด คน ตระหนักถึงปัญหาการทำเกษตรแบบเดิม ทั้งต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ผลผลิตลดลง และคุณภาพดินที่เสื่อมโทรม จึงเกิดแนวคิดเปลี่ยนทุ่งนาเดิมให้มีคุณค่าเพิ่ม เริ่มจากเกษตรกรต้นแบบอย่างนางทองเม็ดพรหมพิทักษ์ที่ปรับพื้นที่บางส่วนมาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวหอมใบเตยซึ่งเป็นพืช จี ไอ ควบคู่กับข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ไม่เพียงตอบโจทย์ตลาดสุขภาพ แต่ยังช่วยอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นถิ่น พร้อมดูแลระบบนิเวศในพื้นที่ด้วยการลดการใช้สารเคมี หันมาใช้ปุ๋ยไบโอบูสเตอร์ที่มีจุลินทรีย์ช่วยบำรุงต้น ดอก ใบ และนาโนซิงค์ออกไซด์เพื่อป้องกันเชื้อราและโรคพืช สร้างสมดุลระหว่างผลผลิตที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
ดีค่ะ เพราะชุมชนหนึ่งได้มีงานทำ สอง เป็นที่ยั่งยืนของชุมชนที่ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ เพราะว่าเราก็จัดการบริหารโดยที่โปร่งใสแล้วก็ทำให้ชุมชนเขาเนี่ยมีรายได้ถึงไม่มาก แต่ก็ยั่งยืนที่ว่าทำตลอดตั้งแต่ปีหกสี่
ปตท.เข้ามาร่วมเสริมพลังให้ชุมชนวังน้ำลัด ผ่านโครงการชุมชนเข้มแข็ง โดรนเกษตร เพื่อใช้จัดการผลผลิตข้าวคุณภาพ และสนับสนุนให้ชุมชนต่อยอดผลผลิตด้วยการแปรรูป เช่น ข้าวพองไรซ์เบอร์รี่ เฮลท์ตี้บาร์ และผงจมูกข้าวชงดื่ม ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้รับการรับรองจาก อย.และมาตรฐาน โอท็อป สี่ดาว นอกจากนี้ ปตท.ยังให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานสะอาด โดยวิศวกรของปตท.ลงพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ แก่นายเสกสรร ศรีเศรษฐนาม ผู้ทำหน้าที่เป็นช่างชุมชน ในการสร้างเตาเผาถ่านไร้ควัน ซึ่งขณะนี้มีชาวบ้านหลายรายได้นำแนวคิดนี้ไปต่อยอด เพื่อสร้างรายได้เสริมและลดของเสียในครัวเรือน
ประโยชน์ที่ได้นะครับเราก็จะได้เป็นการทำลายขยะไปในตัวเพราะว่าถ้าเราเผาขยะตามพื้นที่ชุมชนเนี่ยมันจะเกิดมลพิษแล้วชาวบ้านเขาจะร้องเรียนและผมก็จะขยายโอกาสให้ชาวบ้านได้ไปเผาขยะได้ด้วยได้เศษถ่านที่มาใช้พวกขี้เถ้าก็ไปเป็นดินปลูกต้นไม้นะครับและถ่านเขาก็สามารถเอาไปหุงหาอาหารใช้ในครัวเรือนได้
ปตท.ยังขยายผลการพัฒนาด้วยการสนับสนุนระบบโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่สำหรับสูบน้ำเข้าแปลงเกษตร ทั้งปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของชุมชน การพัฒนาเหล่านี้สะท้อนถึงแนวทางพลังงานเพื่อชุมชนที่ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังช่วยให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง กระบวนการเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไป ทำให้ที่นี่เป็นตัวอย่างของชุมชนที่สร้างสมดุลได้ทั้งเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและสังคม เป็นภาพสะท้อนของพลังร่วมสร้างเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนของโครงการชุมชนเข้มแข็ง ปตท.